สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน นำพี่น้องเข้าสู่รายการ BEINGISAN ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่พาน้อง มานำห้อยความเป็นมา ของประเพณีบวชควายกันครับ ทางนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลดีๆ จากทางเพจศิลปวัฒนธรรม ฉบับเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2547 โดยสมชาย นินอาทิ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพิ่นได้เผยแพร่ไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 แล้วใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังกัน เรื่องราวความเป็นมาของประเพณีบวชควายนี่ มีความเป็นมาจังไดนั้น มาครับพี่น้อง เฮามาไปนำห้อยเรื่องนี้นำกัน ปกติบุญบั้งไฟทั้งภาคอีสานเฮา ทั้งในหมู่บ้านชานเมือง และก็ชนบทห่างไกลต่างๆ ผู้คนก็มักสิให้ความสนใจกับขบวนแห่ ขบวนฟ้อน ขบวนเสิร์กบั้งไฟในมื้อแรกของงาน ที่เอิ้นว่ามื้อโฮม อีกมื้อหนึ่งนั่นก็คือมื้อจุดบั้งไฟ ที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจ แต่การจัดงานบุญบั้งไฟอีสานอยู่ที่บ้านแมก ทางอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด ก็สิมีพิธีที่แตกต่างออกไปจากหม่องอื่นๆ นั่นก็คือมื้อโฮมหรือว่ามื้อแห่ ทางหมู่บ้านเพิ่นก็สิมีการจัดพิธีกรรมบวชควาย ที่เอิ้นคนบวชควายว่าเป็นควายจาหรือควายหาด ก็สิมีพิธีการบวชในตอนเช้า คนที่สิบวชเป็นควายก็สิต้องตกแต่งทาใบหน้าเปลือยร่างกายท่อนบนทาด้วยขี้เหม็นหมอกจนดำไปหมดเหลือตั้งแต่รอบขอบตาที่ทาสีแดงให้เห็นชัดเจน แล้วก็สิมีการเฮ็ดเขาเทียมหรือว่าเขาปลอมขึ้นมาสุบมาสวม เพื่อให้คล้ายให้คือ กับโตควายนะครับ แล้วก็สิมีการสะพายเฉียงไหล่ด้วย พ่วนท่าม ซึ่งเป็นเครื่องสัญญาณเสียงของข้อควาย เบาตามภาษาที่เข้าใจง่ายก็สิมันบักกะโลงควายนั่นแหละครับ ส่วนที่แอวของคนที่บวชเป็นควายก็สิมีท่อนอวัยวะเพศชาย เฮ็ดด้วยไม้งิ้วนะครับขนาดใหญ่และก็ยาวทาสีแดงอยู่หม่องปลายผูกติดแอวด้วยเชือกแล้วก็สิมีเชือกอีกเส้นหนึ่งผูกโยง ขึ้นไปทางหลังสำหรับไว้ ชักหรือไว้จูง ทางนี้ก็สิมีผู้ชายอีกผู้หนึ่งครับที่สมมติตนว่าเป็นเจ้าของควาย คอยจับเสือกบังคับควายให้เดินย่างไปทางหน้าคันเว้าตามภาษาอีสานบ้านเฮาก็ทกซ้ายทกขวาได้นั่นแหละครับ ย่างฟ้อนเล่นสนุกสนานไปนำขบวนเซิ้งที่มีการเล่นดนตรีพื้นบ้านหรือว่าการแห่ไปทั่วหมู่บ้านนั่นละ เจ้าของควายก็สิบังคับควายทกซ้ายทกขวาแต่จริงๆแล้วการถกในที่นี้ก็คือการถกให้ท่อนอวัยวะเพศผูกอยู่แอวควายจาควายหาดให้กระดกขึ้นกระดกลงตามจังหวะของเสียงเพลง นะครับเกิดความสนุกสนาน การบวชควายในมื้อแห่บั้งไฟนี่ก็ ตามประเพณีเพิ่นก็สิไปบวชกันอยู่ที่หอปู่ตาหรือว่าที่ดอนปู่ตาประจำบ้านประจำเมืองนั่นแหละครับซึ่งชาวอีสานเชื่อกันว่าเป็นผีประจำหมู่บ้านเป็นอาหักหลักเมืองเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็สิมีการเสี่ยงทายถึงความอุดมสมบูรณ์ของฟ้าฝนในปีนั้นๆผู้ที่บวชเป็นควายจาหรือว่าเป็นควายหาดในบุญบั้งไฟนี่ เพิ่นก็สิมีการสืบทอดกันต่อๆมาตามสายเลือดหรือบ่จังซั่นก็สิมีการเลือกคน ที่อยู่ในกลุ่มเครือญาติเดียวกันเป็นหลัก ปกติแล้วก็สิมีการเล่นเป็นกลุ่มหลายขบวนอย่างสนุกสนานทุกมื้อและก็ต่อเนื่องกันหลายมื้อ จนถึงมื้องาน รวมทั้งกลุ่มคนที่สิบวชเป็นควายนำแต่เมื่อการเข้าพิธีบวชเป็นควายหรือว่าเป็นควายหาดกับเจ้าปู่แล้วก็สิมีการเล่นจริงในพิธีกรรมเพียง2มื้อเท่านั้นด้วยลีลาท่าฟ้อนซึ่งเลียนแบบกิริยาท่าทางของควายจริงการย่างการแล่นติดสัตว์และก็ลีลาการม้วนโตลงเกียกขี้ดินขี้ตมตามนิสัยหรือว่าวิสัยของควาย เห็นว่าเล่น ลีลาท่าทางของควายนี่จนสุดความสามารถที่สิสื่อสารหรือว่าแสดงออกมาได้ ก็นับว่าเป็นเรื่องยากและก็หนักหน่วงพอสมควรสำหรับผู้ที่รับบทหรือว่ารับสถานะเป็นควายจาควายหาด ฉะนั้นคนที่เข้าพิธีบวชเป็นควายก็ต้องเป็นคนที่มีลีลาในการแสดงกล้าเล่นกล้าแสดงออกแล้วก็เป็นบุคคลที่แข็งแรงบอกง่ายๆก็เป็นคนที่มีมุกตลกโปกฮานำนั่นแหละครับ เมื่อแสดงหรือว่ามีการสื่อสารออกไปก็สิเฮ็ดให้ ชาวบ้านผู้ร่วมขบวนผู้ ร่วมแห่เกิดความสนุกสนาน เฮ็ดให้นึกถึงพิธีกรรมที่สะท้อนเห็นร่องรอยวัฒนธรรมหรือว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญเกี่ยวกับการปลูกข้าวและก็ใส่ควายไถนาที่เอิ้นกันทั่วไปว่าเฮ็ดนาข้าว กล่าวได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของการปลูกข้าวในลักษณะการเฮ็ดข้าวไร่ของผู้คนบนที่สูง ที่ใส่ไม้สักแท่งหรือที่ชาวอีสานเฮาเอิ้นสักหลุงนั่นแหละครับใส่ไม้เสียบลงไปบนดินแล้วก็หยอดเม็ดข้าว หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวหยอดเป็นการเฮ็ดข้าวไร่ทั้งนี้พอมีร่องรอยหลักฐานหลายอย่างส่วนให้คิดจังสั่น จากการค้นพบหลักฐานเม็ดข้าวในแหล่งโบราณคดีที่บ้านเชียงทางอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรซึ่งกำหนดอายุได้ราวประมาณ 3,500 ปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็เหมือนว่าสิบ่มีหลักฐานที่พ่อสิบอกให้ฮู้ถึงวิธีปลูกข้าวของคนในยุควัฒนธรรมบ้านเชียงที่กล่าวมา ถ้าย้อนพิจารณาจากสภาพสังคมของผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานทั้งอยู่ในที่สูงและก็ที่ราบลุ่มแล้วก็สิพบพ้อว่าคนที่อยู่ในที่สูงเพิ่นก็สิเฮ็ดข้าวไร่ คือการนำเอาเม็ดข้าวป่ามาปลูกซึ่งก็มีการเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่แต่ปู่นะครับ ส่วนคนพื้นที่ราบลุ่ม เพิ่นก็สิเฮ็ดนาข้าวด้วยวิธีการใส่แห้งควายนี่ลากไถ ฉะนั้นควายกับไถนี่จึงเป็นหลักฐานสำคัญของการเฮ็ดนาข้าวของคนในที่ราบลุ่ม แต่ในอุษาคเนย์ที่มีวัฒนธรรมกินข้าวเริ่ม เฮ็ดนาข้าวกันมาตั้งแต่มื้อใดเรื่องนี้ก็คงต้องไปย้อนเบิ่งร่องรอยของการใส่แรงงานควายทำความเข้าใจกับเรื่องไถที่คนใส่ควายลากไถนำ เริ่มกันที่ร่องรอยของการใส่ควายไถนากับพบพ้อและกับปรากฏในตำนานพงศาวดารล้านช้าง ที่ได้กล่าวถึงพญาแถนทรงขุนใหญ่ทั้งสามคือปูล่างเซิงขุนเข็กและก็ขุนข้านลงมาอยู่สร้างบ้านเมืองลุ่มกินปลาเฮ็ดนาเมืองลุ่มกินข้าว ได้กินซี้นให้ทรงขาได้กินปลาให้ทรงห้อยแก่แถน นอกจากนี้พญาแถนก็ยังให้ควายเขาลูกได้เอามาสร้างอยู่สร้างกินที่นาน้อยอ้อยหนู ขั้นเมื่อพญาแถนให้ท้าวผู้มีบุญซื่อขุนบุรมมหาราชาธิละ ลงมาเมืองลุมเลียดเลี่ยงเมืองเพียงคักคอย ที่หน้าหน่อยอ้อยหนูแล้ว ฝูงไผ่ก็อยู่ไถหน้าตกกา ข้าก็อยู่พังฟันให้เฮ็ดหน้ากิน ร่องรอยจากพงศาวดารคือสิบอกว่าผู้คนตระกูลไทยที่อยู่หน้าหน่อยอ้อยหนู คือบริเวณที่ลาบลุ่มขนาดเล็ก ในหุบเขาเขตเดียนเบียนฟู่ในเวียดนามเหนือใส่ข้วยไถนากันมาตั้งแต่โดนนั่นแหละ ซึ่งอาจสามารถเฮ็ดได้ทั้งหน้าดำและก็หน้าวานก็อาจเป็นได้ แต่หม่องนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีการใส่ข้วยไถนามากันตั้งแต่มื้อใด ส่วนไถที่ต้องใส่แรงข้วยหลากนั้นเมื่อพิจารณาส่วนประกอบทุกส่วนของไถแล้ว ก็พบพ้อว่าใส่ไม้เฮ็ดไม้ทำยกเว้นตรงส่วนปลายสุดที่ใส่ไถดิน ตรงนั้นสิใส่เหล็กสวมเข้ากับส่วนที่เอิ้นว่าผานไถหรือว่าบักซบไถ แต่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่พบพ้อเมล็ดข้าวนั้นเป็นยุคสำริดที่ใส่เฮ็ดเครื่องประดับและก็เครื่องมือพร้อมกับอาวุธต่างๆมากมาย บ่ได้พบหลักฐานผานไถหรือว่าศพไถที่เฮ็ดด้วยสำริด หรือว่าผู้คนในวัฒนธรรมบ้านเชียงสิยังเฮ็ดข้าวไร่ด้วยวิธีหยอดคือกันกับผู้คนในที่สูงในยุคแรกๆตามที่ตำนานพงศาวดารล้านช้างว่าฟันไร่เฮ็ดนากิน โดยใส่เครื่องมือสำริดแท่งหรือว่าขุดดิน ซึ่งกับพ่อกล่าวได้ว่าเป็นการพัฒนาของการทำนาที่ดีกว่าการใส่ไม้สักแท่งดินเพราะโลหะสำริดน่าสิมีประสิทธิภาพดีกว่าไม้ ที่ผ่านมาแม้ว่าสิยังบ่พบหลักฐาน เกี่ยวกับผานไถหรือว่าศพไถที่เฮ็ดด้วยเหล็กอยู่หม่องใดก็ตาม แต่จากการสำรวจศึกษาทางโบราณคดีในภาคอีสานของรองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์ ปริโพดม ได้พบร่องรอยหลักฐานการถลุงเหล็กกระจายอยู่ทั่วไปในเขตที่ราบลุ่มทุ่งกุลา ซึ่งมีการกำหนดอายุไว้ ราวประมาณ 2,500 ปี ทั้งนี้เพิ่นก็ยังได้เสนอข้อมูลอีกว่าการค้นพบค้นพ้อเหล็กนี่เป็นการค้นพบเทคโนโลยีขั้นสูงของผู้คนในยุคสมัยนั้นและก็เหล็กเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้ชุมชนในแถบทุ่งกุลาสามารถขยายโตจากชุมชนหมู่บ้านพัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองที่มีการจัดระเบียบสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้นในหลายๆด้าน วัฒนธรรมการใส่ไถเฮ็ดนาข้าวก็น่าสิเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมของผู้คนในยุคเหล็กนำ เพราะคนน่าสิต้องใส่เหล็กมาเฮ็ดผานไถกันในช่วงประมาณ 2,500 ปีมาแล้ว นับตั้งแต่มีการถลุงเหล็กได้ และก็น่าสิเป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมการปลูกข้าวครั้งยิ่งใหญ่ของคนในยุคนั้นสมัยนั้น คือการเปลี่ยนแปลงจากวิธีการใส่ไม้หรือสำริดแท่งดินแล้วหยอดเมล็ดข้าว มาเป็นการใส่ข้วยไถนา จนกระทั่งมีผลให้มีการพัฒนาขยายชุมชนขึ้นเป็นเมืองได้เป็นแห่งแรก สิเห็นได้ว่าร่องรอยในตำนานพงศาวดารล้านช้างที่ว่าพญาแถนให้อยู่สร้างบ้าน เมืองลุ่มกินปลาเฮ็ดนาเมืองลุ่มกินข้าว โดยการทรงคุ้ยเขาลู่เพื่อใส่ไถนาตกกานั่น น่าสิเป็นเงื่อนเข้ารากเหง้าเดิมที่ยังเหลือให้เห็นอยู่ในพิธีกรรมบวชคุ้ยในบุญบั้งไฟ โดยผ่านความเสื่อผีปูตาผู้คุ้มครองหมู่บ้านและก็เสี่ยงทายฟ้าฝนในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา รวมทั้งหลายแห่งในปัจจุบันก็ยังพบพ้อว่ามีการฆ่าควาย เพื่อใส่ในการเลี้ยง หรือว่าบูชาปูตาอีกนำถึงความเสื่อเรื่องพญาแถนผู้สร้างบ้านแปลงเมืองและก็พิธีกรรมบวชควายเบิ่งแล้วสิเป็นร่องรอย เชิงสัญลักษณ์ของการปฏิวัติวัฒนธรรมเฮ็ดนาครั้งสำคัญ ที่สัมพันธ์สอดคล้องกับหลักฐาน ทางโบราณคดียุคเหล็กเมื่อ 2,500 ปีที่ผ่านมา ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวประเพณีและก็ความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรมที่มีมาในยุคอดีต ที่ได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังก็เป็นการลำดับความเป็นไปเป็นมาในยุคอดีตสู่ปัจจุบัน ได้เว้าได้เล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ